สถานการณ์ทางการเมืองและแรงกดดันต่อนายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮูในช่วงเวลานี้ก็น่าสนใจอย่างมากท่ามกลางสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างอิสราเอลและฮามาสนะคะก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุโจมตีโดยฮามาสก็มีแรงกดดันมีกระแสของประชาชนที่ไม่พอใจในตัวของนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูอยู่แล้วและในช่วงที่เกิดสงครามได้มีการตั้งคณะรัฐมนตรีสงครามหรือว่า War Cabinet ขึ้นมาและขณะนี้ก็ยิ่งเริ่มเห็นถึงรอยร้าวช่องโหว่ในการบริหารประเทศในช่วงเวลานี้ด้วยติดตามรายงานจากคุณชลัญธร โยธาสมุทรค่ะ
หลังการแถลงข่าวนัดแรกของคณะรัฐมนตรีสงครามของอิสราเอล หรือ War Cabinet ซึ่งเป็นการจับมือกับฝ่าย
תהיה קשה וארוכה, ואנחנו ערוכים לכך.
ค้าน
מקודם שאתה, יש לך אמון מלא בכל הצמרת.
ตั้ง รัฐบาลแห่งชาติ เพื่อรับมือกับการทำสงครามกับกลุ่มฮามาส
איראן תומכת בחמאס.
ข้อความบนโซเชียลมีเดีย X หรือ Twitter จากเบนจามิน เนทันยาฮู นายกรัฐมนตรีอิสราเอลเพียงข้อความเดียว ในช่วงดึกของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งถูกลบและแทนที่ด้วยคำขอโทษ จุดกระแสความไม่พอใจ และแนวโน้มความไม่ลงรอยในคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ ข้อความในทวิตเตอร์ที่ถูกลบไปก่อนหน้านี้ ระบุว่าไม่ว่าจะภายใต้สถานการณ์ใดหรือช่วงเวลาไหน นายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูไม่เคยได้รับคำเตือนถึงเป้าหมายของฮามาสที่จะก่อสงคราม เจ้าหน้าที่ความมั่นคงทุกคน รวมทั้งหัวหน้าหน่วยข่าวกรองทางทหารและชินเบตหน่วยข่าวกรองในประเทศ เชื่อว่าฮามาสถูกป้องปรามและกำลังหาที่อยู่ การประเมินนี้ถูกนำเสนอต่อนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีอย่างต่อเนื่อง โดยเจ้าหน้าที่และหน่วยข่าวกรองก่อนที่สงครามจะปะทุขึ้น
אני מבקש מחברי הממשלה
ข้อความดังกล่าว แม้จะถูกลบ ไป
לקום לדקה דומייה
แต่ความหมายที่แปลได้ว่าชี้ความผิด
לזכר אחינו ואחיותינו
ไปยังหน่วยข่าวกรองและกองทัพ
שנרצחו בדם קר
สร้างความไม่พอใจอย่างมาก
ולוחמינו הגיבורים שנפלו בקרב.
อัลจาซีรารายงานคำพูดของอวิกดอร์ ลีเบอร์แมน อดีตรัฐมนตรีกลาโหม และได้เข้าร่วมคณะรัฐมนตรีสงครามชุดนี้ด้วย ระบุว่าเนทันยาฮูไม่ได้สนใจเรื่องความมั่นคงหรือตัวประกัน เขาสนใจแต่การเมือง
היחידי שלא לקח אחריות
ด้านอดีตนายทหารระดับ สูงของอิสราเอล
זה בנימין נתניהו,
ออกมา เรียกร้องให้เนทันยาฮูลาออก
ועכשיו הוא גם יורה בתוך הנגמ"ש. ואני רוצה שכל אזרח במדינת ישראל ישאל את עצמו את שתי השאלות הבאות.
ย้ำ ประชาชนต้องการ ความมั่นคงปลอดภัย แต่ค่อนข้างชัดเจนว่าผู้นำอิสราเอลจะยังคงอยู่ในตำแหน่ง
זאת מלחמת העצמאות השנייה שלנו.
หลังตอบคำถามผู้สื่อ ข่าวถึงการลาออก
נילחם. The only thing that I intend to have resign is Hamas. We're going to resign them to the dustbin of history. That's my goal, that's my responsibility, and that's what I'm leading the country to do. This is my responsibility now.
And it's something that I think unites the entire country. We're all supporting the soldiers, we're supporting our commanders, we're supporting the IDF, we're supporting, I think, the unbelievable efforts of our reservists and our security forces. We'll continue to do that until victory.
ขณะที่ชาวอิสราเอลบางส่วน โดยเฉพาะกลุ่มที่ครอบครัวถูกจับเป็นตัวประกัน ไม่เห็นด้วยกับการเปิดปฏิบัติการภาคพื้นดิน เรียกร้องให้รัฐบาลให้ความสำคัญต่อการช่วยเหลือตัวประกัน
We are just hoping that Netanyahu and all the other politicians and the people that get this decision won't forget the hostages and will think about them before any decision that they are making.
ผลโพลจากมหาวิทยาลัยไรส์มาน ซึ่งทำขึ้น 10 วันหลังเกิดเหตุ ระบุว่าร้อยละ 76 ของประชาชนอิสราเอล ไม่พอใจกับการทำงานของรัฐบาล และความนิยมในตัวเนทันยาฮูที่ลดลงเรื่อยๆ ก่อนหน้าการเกิดเหตุกลุ่มฮามาสบุกเข้าไปก่อเหตุในอิสราเอล เนทันยาฮูเองเผชิญกับกระแสต่อต้าน และการประท้วงจากประชาชนในวงกว้าง ความไม่พอใจต่อการขยายตัวของปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคม วิกฤตที่อยู่อาศัย นโยบายประชานิยม ข้อกล่าวหาคอร์รัปชันที่เนทันยาฮูยังคงอยู่ในกระบวนการพิจารณาคดี และการเดินหน้าจำกัดอำนาจศาลสูงสุด นักวิเคราะห์ประเมินว่าท่ามกลางสงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาส และความไม่ลงรอยในคณะรัฐมนตรี อนาคตการเมืองของเนทันยาฮู
חושב
อาจจะไม่ค่อยสดใส
כל אזרחי ישראל מהבית,
ชลันทรโยธาสมุทร ไทย PBS
ואנחנו ננצח
รายงาน
בעזרת האנשים.